พี่ Zani จะขึ้นมาร้องพี่ Zani ครับ
คะ
พร้อมหรือเปล่าครับ
ก็เมื่อกี้พร้อมนานแล้วค่ะแต่ว่าพอดี
เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่ปิดไมค์ไว้ค่ะ ขออนุญาตนะคะขอขึ้นมาอยู่คู่ Kacha ได้ไหมคะ
ครับ จะดีเหรอ
เดี๋ยวชอบมากเลย
ยังไงฮะ
เราเป็นทอมปะ
เฮ้ยถามจริง
ตอบตามความเป็นจริง หนูเนี่ย อ๋อเป็น
แล้วเราชอบเราป่ะ
ชอบ พี่ขอโทษ Kacha พี่ขอโทษพอดีพี่กินทางด้านนี้
พี่รู้ไหมตอนที่เขาหันลูกโป่งมาผมแทบใจสลาย
แบบมันไม่ใช่เราใช่ไหม
ใช่
แค่ของเรียนแบบนะคะ
เราก็แค่ของเลียนแบบ
ใช่แต่ว่าพี่ชอบอย่างเดียวตรงที่ว่า
ยังไงฮะ
ต่อให้เขาจะรักพี่ไงแต่เขาก็ยังรัก Kacha เขาตัดผมทรงเดียวกับ Kacha เขาเรียกว่าสองคนในร่างเดียว
น้องเขาคงคิดในใจไปตัดตามมันเมื่อไหร่วะ
เขาฮิตทรงนี้ฮิตทรงหัวเห็ดนะคะ
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเชิญ Kacha ขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งนะคะด้วยเพลงแบบสนุกๆกว่าที่พี่กำลังจะร้องต่อไปนี้เพลงที่พี่จะร้องต่อไปนี้เนี่ยเป็นเพลงสนุกเหมือนกันเป็นเพลงแรกในชีวิตนะคะชื่อเพลงผิดมากไหมเป็นเพลงสนุกมาก
ครับ
ใครที่ไม่สนุกก็ทำตัวเหมือนว่าสนุก
เชื่อผม ยกมือขึ้นมาปกสนุกแล้วจริงๆ
นะคะ ทำเหมือนรู้เรื่อง
ครับ
ทำเหมือนเราสนิทกันมาก่อน
ใช่
เหมือนว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะลองดูนะคะแก๊งนู้นนะคะแก๊งที่มีกรีดการ์ดเหยียบเท้ากันนะคะ เดี๋ยวช่วยพี่นิดนึงนะคะ
<laughs>
พี่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ละพี่รุ่น6นะคะ
พี่ตรงนั้นด้วยนะครับถือป้าย Kacha ครับทำมาหากินด้วยนะครับ
นะคะช่วยกันนิดนึงนะคะโอเคนะคะ
ช่วยกันนะครับ
รักนะคะเดี๋ยวให้ Kacha ลงก่อนเดี๋ยวเจอกันค่ะ